สวัสดีครับ อยู่กับเกมอะไรคงไม่ต้องพูด มาเป็นส่วนขนาดนี้ Stardew มั้ง ตอนนี้ผมติดติดหนักมากเลย Grow a Garden แล้วมันยิ่งดูดเวลาชีวิตผมเข้าไปอีกเมื่อผมมาเจอ bug ไอ้นี่นะ มันคือ bug ไข่ infinity ใช่ทุกคนได้ยินไม่ผิดหรอกจาก Paradise ตอนแรกนะฮะ ผมมี Paradise Egg อยู่สองฟองนะฮะ ตอนเนี้ย เนี่ยตอนเนี้ยผมมีเนี่ยสี่ฟองนะฮะ โดยที่ไม่ต้องรอซื้อจากร้านเพชร egg นะฮะ จากในเนี้ยผมมีอยู่สี่ฟองในตัวใช่ไหม กับกับในเนี้ยอีกแปดฟองเต็มๆ ถามว่าโอกาสที่มันจะเสียแล้วไม่ได้อะไรเลยมันมีไหม มันมีนะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้ infinity ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่แบบเปอร์เซ็นต์มันได้มากกว่าเปอร์เซ็นต์เสียนะฮะ เออ ซึ่งมัน infinity ได้จริงนะฮะ แต่ว่าการเปิดไข่หนึ่งครั้งมันนานใช่ไหม โดยการเปิด Paradise Egg เนี่ยผมอยากหาหมึกยักษ์ ซึ่งโอกาสเป็นน้อยมาก แค่มันจะได้ตัวธรรมดายักษ์มันยังยากเลยนะฮะ แต่ผมแบบไหนๆโอกาส Infinity Egg มันก็มาแล้วผมก็เลยอยากหาหมึกยักษ์นะฮะ มาดูดิว่าผมจะได้ไหม การที่ผมจะเปิดไข่เร็วๆได้ของผม ผมยังต้องใช้ทอยยัดใส่ให้ปลาหมึกอยู่นะ เพราะถ้าถ้าไม่ยัดทอยใส่ปลาหมึกผมเนาะ มันจะ cooldown ประมาณสี่นาทีนะฮะ ถ้า bug ลิง ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำ bug ลิงเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำ bug ลิงก่อนแล้วกัน ตอนนี้เป็นเวอร์ชันหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์นะ มันยังทำ bug ลิงได้อยู่ไหมเดี๋ยวผมมาลองดูกัน เอาไอดีลองเข้ามา อ่ะ ผมจะใช้ลิงประมาณสิบตัวนะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกมันจะ max ได้แค่ประมาณแปดถึงสิบตัวประมาณเนี้ยฮะแปดเก้าตัว ก็รับมาเลยนะฮะ เริ่มทำกันเลย ดูซิว่ามันยังทำได้อยู่ไหมนะฮะ ส่งลิง ส่งลิงไปให้ดีลองนะฮะ แล้วก็วางลิง แล้วก็ดู cooldown ของลิงเราด้วยลดไหมอ่ะ ลดแล้วนะฮะ แล้วก็รับลิงไอดีลองไป ยังได้อยู่เวอร์ชันใหม่ยังทำ bug ลิงได้อยู่ เนี่ยปลาหมึกผมมันจะมันได้แค่สามนาทีห้าสิบเก้าวินี่แหละ โอ้ตอนนี้สวนมันรกนะฮะ ผมว่าผมจะทำผลในนี่ใหม่นะ ผลบนวาซัมแต่ว่ามันรกสวนนะฮะ ตอนนี้เรามาโฟกัสกับการ ทำ Infinity Egg ดีกว่า สถานะที่เราเก็บไว้ทิ้งไปเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวพอวันอัปเดตนะฮะ เดี๋ยวแอดมินมันแจกอยู่แล้ว เก็บไปเลยนะฮะ เออ เดี๋ยวแอดมินมันแจกอยู่แล้ว พอวันอัปเดตไม่ต้องไปกลัวนะฮะ เออ เรามาโฟกัสกับ <laughs> สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าไข่ดีกว่า เดี๋ยวสองชั่วโมงก่อนแล้วแป๊บเดียวนะฮะ ถ้าปลาหมึกมันใช้ skill แล้วมันก๊อปแล้วมันติด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จากอินซีนะฮะ อินซีผมก็โชคดีได้ rainbow มาด้วย คือตอนนี้ถ้าผมไม่ใช้ทอย ผมก็ไม่สามารถแบบฟักไข่แบบเร็วๆได้เนาะ ถ้าผมใช้ small toy นะ มันจะลดครึ่งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูนะฮะ อ่ะ เนี่ย มันจะเหลือหนึ่งนาทีห้าสิบแปดวิ ซึ่งมันก็ยังเร็วไม่พอนะ ผมต้องใช้แบบ medium toy นะ small toy ไม่ต้องใช้ก็ได้ที่จริงอ่ะ มันก็จะเหลือสิบห้าวินะฮะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู นี่มันเหลือสิบห้าวิแล้ว หมึกผมก็จะใช้ skill ได้รัวๆแล้วทีเนี้ย นี่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เอ้ย ลดไปเจ็ดสิบวิไม่ใช่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี้ โอ้โห แป๊บเดียว ทอยหนึ่งอันมันจะอยู่ได้ห้านาที ซึ่ง <laughs> ผมเหลือทอยแค่ยี่สิบอันแล้วอ่ะ ผม เอ เอฟ เค ฟาร์มพวกร้านเกียร์มานะฮะ ตอนแรกผมมีแบบร้อยกว่าอันอ่ะ แต่ตอนนี้เหลือเท่านี้แล้วอ่ะ ก็ผมก็ทำมาหลายฟองอยู่นะ ผมยังไม่ได้ปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลยอะผมจะอัดคลิปจนกว่า medium toy ผมจะหมดแล้วกันนะ มาลุ้นกันว่าเราจะได้ปลาหมึกไหม แล้วก็ Infinity Egg ของเรา มันมันจะ Infinity จริงเปล่า ก็จำเลขนี้ไว้เลยนะฮะ ผมมีไข่ไอเนี่ยนะฮะ Paradise อยู่สี่อันในตัวนะฮะ เดี๋ยวตอนจบคลิปเราจะมาดูกันว่ามันจะกลายเป็นกี่อัน <laughs> โคตรโกงกับผมบอกเลย ตอนที่มันยังใช้ได้ทุกคนก็ใช้ไปก่อนนะหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ตอนนี้เวอร์ชันนี้ยังทำได้อยู่เนาะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตแก้ bug นี้ตอนไหนนะฮะ ซึ่งมันพยายามแก้แล้ว ตอนแรกมันทำ bug ลิงได้เยอะกว่านี้ด้วย แต่ตอนนี้มันได้แค่แปดตัวเก้าตัวนะฮะ แต่ผมว่าเดี๋ยวสุดท้ายมันก็ต้องหาวิธีแก้จนได้แหละนะครับ อืม เพราะตอนที่มันยังทำได้ก็ ขอถามก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยแป๊บเดียว โอ้โหลด cooldown โอ้โห แป๊บเดียวเท่านั้น มา ตอนนี้ก็เหลืออีกสิบสองนาทีนะ ซึ่งหมึกน่าจะก๊อปอีกครั้งเดียวแล้วก็ได้เลยนะฮะ โอ้ของเล่นหมดพอดีด้วย ใส่ดีๆนะอย่าใส่ผิดตัว โอเค โอ้มันก๊อป มันก๊อปผิด อ่ะแต่ไม่เป็นไรนะฮะ นกใช้ skill ได้พอดี มาทีนี้เราก็จะมาเข้าสู่ INFINYTY ของเรากันนะฮะ <laughs> INFINYTY Egg เราก็จะไปที่สลับทีมนะฮะ ไปทีมสองของผม หน้าปลาโคย ทั้งหมดแปดตัว ตอนแรกผมคิดว่าตัวแม่งขยะมาก ซึ่งปัจจุบันมันมันคือแมวน้ำเวอร์ชั่นที่ใช้ในสวนนะฮะ ไม่ได้ใช้ตอนขาย มันดีขึ้นแบบมากๆเลย มาดูนะฮะว่า Infinity Egg ของเรามันจะทำให้ได้จริงไหม มาแปดฟองนะฮะ จะติดกี่ฟอง เปิดไปรวดเดียวเลย อือหือ เฮ้ยติดแล้วอ่า โอ้โห ตัวอะไรบ้างไม่รู้ เยอะแยะไปหมด โอเค หมดแล้วนะฮะ ก็ดู ทุกคนก็ดูเอาแล้วกันนะ ก็ผมเปิดไปแปดฟองอะติดห้าฟองอะอ่ะ แล้วเดี๋ยวผมมี Paradise Egg นี้นะฮะ แล้วก็วางไปอีกสามฟอง มันจะได้เป็นแปด แล้วจากนั้น combo ต่อไป เราได้คืนมาห้าฟองแล้วนะ เมื่อกี้เท่ากับเราได้คืนมาห้าฟอง อ่า สูตรต่อไปคือ <laughs> แมวน้ำ ซึ่งแมวน้ำตอนนี้มันติด bug ลิงไปด้วยนะฮะ มันก็จะกลายเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ทุกตัวเลยนะฮะ รวมทั้งปลาคอยเมื่อกี้ด้วย ตัวพวกนี้ที่ได้มานะฮะ ซึ่งเราหวังปลาหมึกเท่านั้นนะฮะ หมึกยักษ์ด้วยที่เราอยากได้ เราก็จะขายไปหมดเลยนะ ยกเว้นถ้าเป็นตัวยักษ์มาก็อาจจะเก็บนะ แต่ตอนนี้คือขายหมด มาดูซิ จะได้คืนไปกี่ฟอง แป๊บเดียวเนี่ยได้มาอีกหนึ่งฟองละ อ่า รวมเป็นหกฟองแล้วนะฮะ ขายคาปิไป อ่ะ นี่เท่ากับเราได้คืนมาเจ็ดฟองแล้วนะ อ่ะ ขายคาปิอีกตัว อ่า ตัวนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร เรายังมีอีกหลายตัวที่ได้จากไข่เมื่อกี้ อ่า นี่ ตอนนี้เราได้ไข่มาแปดฟอง เหมือนเราได้คืนมาเต็มๆแล้วนะครับ ที่เราได้ตัวละครพวกนี้มาคือเหมือนได้มาฟรีละ <laughs> ต่อจากนี้แหละคือกำไร อ่า กำไรหนึ่งฟอง อีกการขายหมด กำไรสองฟอง เดี๋ยวอีก กำไรสามฟองนะฮะ เอาตัวสุดท้ายนะ อันนี้ โอเค ไม่ติด เหมือนเราได้กำไรมาสามฟอง เราได้กำไรมาสามฟอง นี่คือ Infinity Egg ของจริงนะ ทำกับไข่อะไรก็ได้นะ ผมว่า แต่ตอนนี้ที่ผมจะทำคือผมจะหาปลาหมึกก่อนเนาะ พอเราทำวนลูปนี้เสร็จแล้วก็กลับไปที่หน้าหนึ่งนะฮะ วางไข่เรียบร้อยไปแล้ว <laughs> เราก็จะมาทำให้ไข่มันฟักเร็วขึ้นต่อนะฮะ ซึ่งถ้าใครไม่มีทำให้ไข่ฟักเร็วก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าสุดท้ายเราก็ใช้แค่ปลาคาร์ฟกับอะไรนะ กับแมวน้ำก็ได้ แต่แค่ไข่มันจะฟักนานนะ แค่ทำให้มันฟักเร็วขึ้นเฉยๆนะ มันจะได้ไม่เปลืองเวลา เพราะดูดิหนึ่งฟองถ้าเราเราไม่ได้ทำอะไรเลย มันมันหกเจ็ดชั่วโมงอะซึ่งมันนานโพดถ้าผมมีปลาหมึก rainbow เยอะกว่านี้หลายตัวกว่านี้ก็จะเร็วกว่านี้นะฮะ แต่แบบคือผมมีแค่นี้จริงๆอ่ะผมพูดไปแป๊บเดียวเองนะฮะเหลือห้าชั่วโมงกว่าแล้วจากหกชั่วโมงครึ่งกว่าใช่ไหมอืมเนี่ยมันเร็วนะฮะแป๊บแป๊บแป๊บเพราะผมจะทำ loop นี้นะฮะคลิปนี้ผมจะลองทำ loop เนี้ยจนกว่า medium toy ผมจะหมดนะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีอยู่สิบเก้าชิ้นแล้ว ก็มันชิ้นละประมาณห้านาที ผมก็ใช้เวลาอัดคลิปนี้ก็ประมาณเก้าสิบห้านาทีนะ ก็ชั่วโมงกว่าๆนะ มาดูกันว่าเราจะได้ปลาหมึกสักตัวไหมนะฮะ แต่เรื่องไข่ Infinity นี่ผมบอกเลย สุดยอด มารอบสองนะฮะ มาดูรอบนี้เราจะได้ปลาหมึกไหมซับทีม เน้นความรวดเร็ว เราจะทำ Infinity จนกว่า toy เราจะหมดอย่างที่บอกมา ไม่ใช่ เปิดให้หมดเร็วๆ ไม่ได้เลยสักตัว โอ้โห ความคุ้มก็ยังเหมือนเดิม เปิดแปดได้คืนหก <laughs> วนลูปวนลูปวนลูป เปิดได้แล้ว เปิดได้แล้ว ผมบอกเลย ทั้งวันทั้งคืนนะผมอะปลาหมึก ปลาหมึก อยากได้ปลาหมึก ขอตัวเบิ่มๆด้วย ขอตัวเบิ่มๆปลาหมึก หรือถ้าไม่ปลาหมึกก็ตัวอะไรก็ได้แต่ขอเบิ่มๆอ่ะ ไม่เคยได้เลยตัวใหญ่ๆ แล้วก็ยังไม่ได้ต่อไปนะฮะ เออโถเว้ยแต่โอ้โห ดูกี่ทีดูกี่ทีก็คุ้ม ก็ประมาณสิบยี่สิบนาทีต่อต่อการฟักหนึ่งรอบนะฮะ จากไข่ประมาณหกชั่วโมงของผมอ่ะ ก็ประมาณนั้นอ่ะ มันก็ถือว่าเร็วขึ้นนะ มันจะเร็วกว่านี้ถ้าผมมีหมึกหลายตัว หรือไม่ก็ของเล่น medium toy เยอะๆ มันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นนะ เราก็เลยนี่แหละ หมึกมาเหอะ ขอตัวใหญ่ๆด้วย ไม่ออกเลยจะได้ตัวพวกนี้สองโล up เลยนะโอ้เราไม่เก็บครับ เราไม่เก็บ อ่ะ รอบที่สี่นะ น่าจะใช่ ถ้าผมนับไม่ผิด <laughs> สูตรเดิมสลับเป็นปลา แล้วก็เปิดปลาหมึกขอร้องเถอะ mimic mimic อ่ะ โอ้ไม่ได้เลย มาครับรอบที่ห้าเปลี่ยนเป็นปลา มา ขอปลาหมึกเถอะ เร็วๆ เราเปิด ไม่ปลาหมึกก็ตัวอะไรก็ได้อะตัวใหญ่ๆอะ <laughs> ไม่ออก โอ้โห นี่น่าจะรอบที่หกแล้วนะฮะ ก็เปิดได้แล้ว โอเค ปลาโหลดมาครบแล้ว ไปหมึกต้องมาสักตัวเลยวะ เยอะเหมือนกันนะหกรอบแล้วเนี่ย ก็มันหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมปลาหมึกก็แปดคูณรอบที่เราเปิดเข้าไปนะ รอบละแปดฟอง ไม่ไม่ออกหมึกเลย โอ้ โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ปลาดูไข่มาให้เจ็ดฟองโคตรกำไรอ่ะ <laughs> เราวางเพิ่มแค่หนึ่งเองอ่ะ โอ้ มา นี่น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของผมแล้วนะ มันเหลือ medium medium toy แค่หนึ่งอันกับ small toy แค่หนึ่งอันละ หลังจากจบคลิปนี้ไป ก็รอเอา โอเค ยังไม่มา ยังไม่มาก็คาปิบาร่า เออนกกระจอกเทศ นกยูงคาปิบาร่าไม่ได้อะทุกคนปลาหมึก <laughs> แต่มันดูไข่มาให้ห้าฟองแม่งคือของจริงอ่ะ สูตร INFINYTY ไข่ในของจริงเนี่ย แล้วก็พวกนี้แน่นอนฮะ ถ้าไม่ใช่แบบฮิวส์ตัวฮิวส์หรือตัวยักษ์เราจะไม่เก็บ เราจะมาดูกันนะว่าเราได้กำไรมากี่ฟอง <laughs> นอกจากจะไม่เสียไข่แล้วยังนับกำไรไข่ด้วยอีกเหรอวะแล้วได้สุ่มตัวด้วยไม่โคตรขี้โกงนะแล้วก็คาปิบาร่าตัวสุดท้าย ก็มาเราจะมาดูผลประกอบการฮะ ซึ่งตัวแน่นอนฮะ เราไม่ได้ปลาหมึกใช่ไหม แต่เรามาดูผลประกอบการพาราไดเอโอ้ โอ้ ถ้าผมจะไม่ผิดตอนเริ่มคลิปผมมี ผมมีอยู่สี่ฟอง ตอนนี้เป็นยี่สิบหกฟองทุกคนคิดดู แม่งโคตรปั๊มไข่อ่ะ ก็ถ้าใครดูแล้วก็อยากไปปั๊มก่อนที่มันจะแก้บั๊กนี้ ปั๊มไข่ไว้เปิดอนาคตในอนาคตก็ก็ตามนี้ครับมันโคตรโกงอ่ะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะ เพราะว่าโอกาสไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แบบจากที่ผมทดสอบมารีแม่งกำไรจากสี่ไปยี่สิบหกฟองอ่ะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละฮะ ใครดูแล้วปั๊มไข่ได้ถึงไหน ปั๊มอะไรได้บ้างก็บอกกันได้ โอเคเจอกันคลิปหน้าเลยครับผมบาย ไปละ